สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม กันอีกครั้งนะครับ ใครบ้างที่ยังกลัวตายอยู่ ความจริงนี้จะทำให้เป็นอิสระจากความกลัวตาย เป็นธรรมชาติของการเกิดมาเป็นมนุษย์ ทุกคนกลัวตาย จึงเป็นเรื่องธรรมดาที่ถึงแม้จะมาเป็นคริสเตียนแล้ว ก็ยังคงมีความกลัวตายหลงเหลืออยู่ ความจริงจากถ้อยคำของพระเจ้าจะทำให้ท่านเป็นอิสระจากความกลัวตายนี้ ในพระธรรมยอห์นบทที่ สิบเอ็ด ข้อที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ได้บอกว่า พระเยซูตรัสว่าเราคือผู้ที่ทำให้คนเป็นขึ้นจากตาย และให้ชีวิตแก่เขา ผู้ที่เชื่อในเราจะมีชีวิตอยู่ แม้ว่าเขาตายไป และไม่ว่าใครที่มีชีวิตอยู่ และเชื่อในเราจะไม่ตายเลย เจ้าเชื่ออย่างนี้หรือไม่ ถ้าใครเชื่อความจริงนี้ก็จะไม่ตายเลย ในพระธรรมหนึ่งเธสะโลนิกาบทที่สี่ข้อที่ สิบสามถึงสิบสี่ ได้บอกว่า แต่พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าไม่อยากให้ท่านไม่ทราบถึงเรื่องคนเหล่านั้นที่ล่วงหลับไปแล้ว เพื่อท่านจะไม่เป็นทุกข์โศกเศร้าอย่างคนอื่นๆที่ไม่มีความหวัง เพราะถ้าเราเชื่อว่าพระเยซูทรงสิ้นพระชนม์และทรงคืนพระชนม์แล้ว เช่นเดียวกันบรรดาคนที่ล่วงหลับไปในพระเยซูก่อนหน้านั้น พระเจ้าจะทรงนำคนเหล่านั้นที่อยู่ในสวรรค์กับพระเยซูมากับพระองค์ในวันพิพากษาโลกด้วย ข้าพเจ้าไม่อยากให้ท่านไม่ทราบถึงเรื่องคนเหล่านั้นที่ล่วงหลับไปแล้ว สังเกตไหมครับ พระคัมภีร์ใช้คำว่าล่วงหลับแทนคำว่าตาย เพราะสำหรับผู้เชื่อจะไม่มีการตายอีกแล้ว เพราะความตายคือโทษของความบาป เมื่อเรารอดจากโทษของความบาปแล้ว เราก็ไม่ต้องตายอีก ไม่อยากให้ท่านไม่ทราบ ก็แปลว่าอยากให้ท่านทราบ อยากให้ทราบอะไร อยากให้ทราบความจริงว่า คนเหล่านั้นที่ล่วงหลับไปแล้ว หรือสิ้นลมแล้ว เขาได้ไปอยู่ในอ้อมกอดของพระเยซูคริสต์ที่สวรรค์เรียบร้อยแล้ว ทันทีที่วิญญาณของเขาออกจากร่าง และวันหนึ่งข้างหน้าเราก็จะได้ตามไป และได้รับสิ่งเดียวกัน เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้รับทราบความจริงอย่างนี้แล้ว ท่านก็จะได้ไม่ต้องเป็นทุกข์โศกเศร้าเหมือนอย่างคนอื่นที่เขาไม่มีความหวังแบบนี้ และถ้าเราได้มีชีวิตอยู่จนถึงวันที่พระเยซูเสด็จกลับมาในวันพิพากษาโลก บรรดาคนเหล่านั้นที่ได้ล่วงหลับไปก่อนหน้าเราก็จะตามพระเยซูมาด้วย เมื่อเรายอมเริ่มเปิดใจ วางใจ เชื่อพระเยซู เราก็จะได้บังเกิดใหม่ ได้บัพติศมาเข้าส่วนร่วมเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเยซูแล้ว ชีวิตเราก็ได้ถูกซ่อนอยู่กับพระเยซูคริสต์ในพระเจ้าทันที ขณะที่ดำเนินชีวิตบนโลกนี้แล้ว แค่รอวันปรากฏโฉมในวินาทีที่สิ้นลมหายใจ วิญญาณออกจากร่าง เข้าสวมร่างกายใหม่ ร่างกายสวรรค์ที่เป็นเหมือนพระเยซูคริสต์ เข้าสู่สวรรค์ในโลกวิญญาณเท่านั้น และเราจะได้เห็นพระเจ้าหน้าต่อหน้าตามความเป็นจริง และเห็นตัวเองเต็มไปด้วยสง่าราศีและสิริของพระเจ้าตามความเป็นจริงด้วยเช่นเดียวกัน พระเจ้าอวยพรครับ